คืองี้ทุกคนเราอะเริ่มจะเป็นเหงือกอักเสบเป็นโรคเหงือก แล้วก็ ฟันที่อุดไว้อะมันแตกก็เลยมีมีอาการว่ารู้สึกเจ็บๆทุกคนค่ะเราได้ตัวนี้มา ตัวนี้เป็นตัวที่ฉีดสำหรับการป้องกันเหงือกอักเสบ เจ็บบรรเทาอาการปวด ตัวนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย เราปวดตรงไหนนะ เราก็ฉีดไปตรงนั้นเลยนะคะ หลังจากฉีดเนี่ยเราก็บ้วนปากออก ฉีดไป สองถึงห้า นาทีเท่านั้นนะ ตัวนี้มันฉีดได้เลยนะ แบบนี้เลย
ตัวนี้เป็นสเปรย์ในช่องปาก ช่วยบรรเทาความเจ็บปวด ซึ่งเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยบรรเทาเรื่องเหงือก เป็นแผลร้อนใน และอาการเสียวฟัน
มันค่อยยังชั่วกันเลยทุกคนหายปวด ทุกคนนึกออกไหมตอนที่เราไปทำฟันอะเวลาเราบ้วนยาชาคล้ายๆแบบนั้นแหละเราอมยาแล้วก็บ้วนออกมาแล้วก็บ้วนน้ำพอเราบ้วนเสร็จใช่ไหมมันก็รู้สึกว่าตอนนี้มันลดการปวดลงไปได้ นิดนึงเลย วันหนึ่งเราสามารถ ฉีดได้ สองถึงสาม ครั้งเลยนะทำได้เลยมันดีขึ้น และถ้าที่บ้านมีคนที่มีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันแล้วก็ปวดฟันกันบ่อยๆนะคะตัวนี้ติดบ้านไว้ได้เลยตอนนี้เขามีโปรด้วยกดดูในตะกร้าได้เลยค่ะ